งั้นก็เดินเข้ามาข้างในเด็ก ยังไงคะ
เฮ้ย ไม่นะไม่นะไม่ค้างนะ อ่ะดูดิดูดิ
ไม่ดูไม่ได้ค้างเหมือนกัน
เออค้างว่ะอันนี้ค้าง
ค้างครับ
ตายละ
โลโก้ก็ไม่ออก
ไม่ได้ละ
ค้าง
เนี่ยเขียวแล้วเนี่ย สรุปมันจะค้างหรือมันจะเขียว
เขียวแล้ว
เออ มายังมายัง
มาแล้ว
เออ
คนหายไม่หมดเลยทีนี้ มาหรือยังวันนี้เดี๋ยวแอนเตอร์จะพามาดูหน้ายาวลำใหม่ เออของเป็นลุยคัน อืมค้างไหมอ่ะฝากแชร์ให้เตอร์ก่อนค้างไหมคะตอบก่อนค้างไหมค้างพวกบอกค้าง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  ค้างยังค้างอยู่อีกเหรอคะ
ลองแชร์ลองแชร์มาหน้าเฟซดิ ไม่ค้างนะอ่ะนี่ไม่ค้าง
ค้างไหมคะ ไม่ค้างครับ พี่เขาก็ไม่ค้าง ค้างไหมคะไม่ค้างนะไม่ค้างใช่ไหม
น่าจะดีขึ้นแล้วล่ะ
น่าจะดีขึ้นคือเราออกนอกพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้เลยเราจะได้อยู่ได้แค่ตรงนี้นะคะ
เออ
อ่ะ ที่สำคัญมันต้องอยู่ตรงนี้อยู่แล้วอ่ะหลายๆคนแบบว่าเฮ้ยรุ่นใหญ่ขนาดนี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งลำของ วันนี้ต้องบอกก่อนแอนเตอร์มาอยู่ที่มหาชัยเต้นรถ All in one หรือเต็นท์เฮียบุ้งนั่นเองบางคนแบบว่าเฮ้ย เต็นท์เฮียบุ้งมีรถอะไรบ้าง
ทำไมเต้นรถต้องทำถึงขนาดนี้
แล้วทำไมเป็นเต็นท์รถทำไมต้องทำถึงขนาดนี้เดี๋ยววันนี้นะคะแอนเตอร์จะมาถามเฮียบุ้งให้ว่าเฮ้ยทำไมต้องทำรถขนาดนี้
อืม
คือทำเนื่องจากอะไรชอบหรือว่าอะไรอันนี้เขา test รถหรือเขาจะขายรถ
ไหน
มีคนมาซื้อรถ
สงสัยลูกค้าลูกค้า
อยากอยากรู้อยากรู้อยากรู้อยากเห็นอ่ะมาดูหน้ายาวก่อนเดี๋ยวแอนเตอร์จะให้มาดูหน้ายาวลำนี้ลำนี้เพิ่งเสร็จ ลำใหม่เพิ่งเสร็จเลย
อืม
สร้างใหม่หมดเลยแม้กระทั่งอันนี้ล่าสุดไปเดินสายไฟมา สายไฟเทพจากน้องกาย
สายไฟซิ่ง
เอ่อ กายสายไฟซิ่งใช่ไหมหรือกายไวลิ่ง
อืม
ไม่รู้
ไวลิ่งไวลิ่งเมื่อก่อนคือสายไฟซิ่ง
ขอบคุณนะคะ
ไม่ค้างไม่ค้างนะไม่ค้าง
เขาบอกว่าพี่แอนปิดหน้าแล้วจะดูอะไรเหรอทีเนี้ย
เออ
ก็ให้ดูครึ่งหน้า ให้ดูแค่ครึ่งหน้าพอไม่ต้องดูเต็มดูแค่ครึ่งหน้าก็พอนะคะอ่านู่นนี่น้องน้องลงมาจากรถน้องน้องน้องซื้อรถเหรอ วันนี้เขามา test รถกัน
ทำรถเปล่า
อ๋อมาทำรถเหรออ๋อไอไอเราก็อยากรู้ไงเอออ่ะมาดูกับหน้ายาวคันนี้ก่อนทีแรก คันเก่าของบอสเนี่ยจะไม่มีไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะปีกหน้าใช่ป่ะ
อ่ะ
แต่ตอนนี้ไปทำปีกหน้ามาแล้วเออ
อืม
แล้วเวลาก็ดีขึ้น วิ่ง ไม่ได้ฉีดนะ เจ็ด เจ็ดเท่าไหร่ให้ทาย เจ็ดเท่าไหร่ล่าสุด สนามลื่นๆเล่นไม่เต็มเจ็ดเท่าไหร่เอาทายกันมาเออบอกเจ็ดแต่ไม่บอกเจ็ดเท่าไหร่เออขอบคุณ
เออ
หนึ่งพันสองร้อย user
อืม
ฝากไลค์กดแชร์แฮนเตอร์ด้วย นี่มีแบบหัวใจลง วันนี้สุดจริงสุดนี่คืออะไร ปิดหน้าสุดเลยเออเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่มาคนเดียวเดี๋ยวจะเอาจานหยองมาด้วยเพราะว่าไหนๆก็มาแล้ว
เราต้องเดินไปฝั่งนู้นก่อนไหม
ก่อนอื่น ไหน
เดินไปฝั่งนู้นก่อน
เดินไม่ได้ มันไปไม่ได้ถ้าไปหลุดเลยนะ เอา Wi-Fi ฝั่งโน้นเอางี้ดีกว่าแอนเตอร์ขออนุญาตเดี๋ยวแอนเตอร์ไปหาบอสก่อนได้ไหมวันนี้มาถึง All in One แล้วต้องเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปทำความรู้จักกับบอสก่อนเออเฮียเฮียบุ้ง All in One ก่อนนะคะเดี๋ยวบางคนแบบว่าเฮ้ย
บอกว่าโควิดไม่สามารถทำอะไรเธอได้
โควิดไม่สามารถทำอะไรเธอได้ เธอคนนี้ก็โคตรกลัวโควิดเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่มียารักษานะคะเออ ที่รักคะ บอสใหญ่อยู่ไหนลูก อุ้ย เอฟ ซี ถ่ายรูปบอสใหญ่อยู่ไหนคะลูกไปตามบอสให้พี่แอนหน่อยได้ไหมอ่ะ บอสอยู่ไหนอ่ะบอสบุ้งอ่ะพ่อบุ้งอ่ะพ่อบุ้งอยู่ไหนอ่ะ อันอันนี้คือถ่ายรูปกันใช่ป่ะเออ เอฟ ซี เขาเป็นไงล่ะ เออรุ่นเล็กไหนหนูดูไหนไหนไหนหนูบอกว่าหนูไม่มีอะไรหนูไม่มีอะไร หนูไม่มีอะไรหนูไม่มีอะไรไหนหนูบอกพี่แอนเนี่ยหนูหนูหนูไม่มีอะไร หนูไม่มีอะไรหนูบอกเด้หนูไม่มีอะไร ฮะหนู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 บอกแม่ว่าหนูไม่มีอะไร
ถ่ายไหมถ่ายนมพี่ แอบมาถ่ายนมพี่แอน
อ๋อแอบถ่ายนมนี่ถ้ามานะแล้วไม่รู้จักเจ๊ตุ๊กตาวันนี้แป๊บนึงวันนี้แป๊บนึงวันนี้เจ๊มาดิเจ๊ล่ะมาดิเด้ถ้ามานี่นะมันไม่เจอคนนี้นะ เอาเอามาเจ๊ก่อน
สวัสดีค่ะ
เจ๊สวัสดีค่ะนี่ถ้ามาคนนี้นะเราไม่เจอมาเจอผู้การใหญ่แอนเตอร์นะแสดงว่ามาไม่ถึง
ถูกต้อง
ถ้ามาที่นี่เจ๊คะ
อะไรคะ
ไม่ใช่แอนเตอร์จะถามเจ๊ว่า
อะไรคะ
ไม่ใช่เจ๊กล้องอยู่นู่น
อะไรคะ
เออ
ทางนู้นเดินทางนู้นหน่อยหน้ารถทางนู้นหน่อย
เออนี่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 เออ ถ้ามาที่นี่สนใจรถติดต่อเจ๊ได้ไงคะขอเบอร์โทร
ก็ ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสองบอกเขา
เก้าหนึ่งเจ็ด เก้าหนึ่งเจ็ด สี่แปดเจ็ดเก้าค่ะ
สี่แปดเจ็ดเก้าค่ะ
เชิญครับเชิญ
โอ้ มีจัดมุมด้วยพี่สดหรืออาจารย์อาจารย์พี่สดนะ
อ่ะสดไงเชิญเชิญ
สดสดเชิญเชิญสดสดไล่กันสดสดเลย
เชิญ
ตอนนี้มีโปรโมชั่นเด็ดๆไหมเจ๊
เอาเฮ้ยมาถ่ายได้เลยครับ
ตอนนี้เหรอ
อ่า
ใช่
ตอนนี้ก็
เอามาถ่ายคู่รถไหม
คราวที่แล้วลดคันละหมื่นใช่ไหม
ค่ะรถคันละหมื่น
อันนี้มีเครดิตจัดเต็มเลย เดี๋ยวดันส่วนลดสองหมื่นสองหมื่นเลย
มีเครดิต
มีเครดิตจัดเต็ม
เครดิตดีจัดเต็ม
ใช่
ลดให้สองสามหมื่นเลย
ใช่
นอก ปักหมุดไว้เลยถ้าใครบอกว่ามาจากไลน์นี้บอกสักแคปหน้าแอนเตอร์กับเจ๊ตุ๊กตาไว้
ขอมีเครดิตนะคะ
ขอมีเครดิตถ้ามีเครดิตลดแน่สองหมื่นแน่นอน
โทรมาเลย โทรมาเลย
โทรมาเลยถ้าคุณคิดว่าคุณเครดิตดี
โทรมาเลย
เออลดให้แน่นอนสองสองหมื่นแต่ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยแล้วถ้าผมเครดิตไม่ดีอ่ะมีโปรโมชั่นไหมเครดิตไม่ดีอยากจัดอ่ะ
เครดิตไม่ดีเหรอ
แค่แค่แบบว่ามีห้อยเฉยๆมีล่าชงล่าช้าไม่ค่อยดีมากอะไรอย่างเงี้ย
ขอเอกสารเลยยื่นดู
อ่ะขอเอกสารมายื่นดูก่อน
ยื่นดูยอดอนุมัติ
มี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 โปรโมชั่นเล้าๆไหม
มีโปรโมชั่นเล้าๆไหมเหรอ
ใช่
ฟรีโอน ฟรีประกัน ฟรีจัด
ฟรีโอนฟรีกัน
มีจัดด้วย
ฟรีจัดด้วยฟรีหมดเลยเออฟรีโอนฟรีประกันหูประกันน้องเท่าไหร่แล้วนะ
ฟรีจัด กันก็เยอะแล้วนะถ้าถ้าสมมติชั้นหนึ่งก็หมื่นกว่าบาท
ฟรีฟรีจัดนะ หมื่นกว่าแล้วนะ
ถ้าสองบวกก็ขึ้นอยู่กับรถ ขึ้นอยู่กับปีรถ
ขึ้นอยู่กับรถ
รุ่นรถ นะคะ สภาพ
สภาพรถเอาแล้วแต่ว่าคุณจะเลือกรถอะไรเดี๋ยวแอนเตอร์จะพาให้ไปดูสภาพก่อนแต่ว่าวันนี้
หรือว่ารถเก๋งรถกระบะ
ได้หมด
ได้หมดแคป
โทรมาหาใจเลย
ใช่ตอนเดียวได้หมด
เอาง่ายๆมอไซค์ไม่ขายอย่างเดียว
มีนั่นไงใครบอกว่าไม่มีมอเตอร์ไซค์ก็ม
ก็มี มอไซค์ก็มีเออถ้าอยากจะซื้อก็ขายเออ
ี วันมีหมด
คือเอาง่ายๆหรือถ้าคุณจับคู่มาซื้อขายกันเองแล้วให้เรามาจัดให้รับไหม
รับคร
รับหัมดเอางี้โทรมาหาใจตุ๊กตาได้เลย
บ โทรโทรนัดล่วงหน้าหนึ่งวันนะคะจะได้ standby รอ
โทรหาใจได้ เออเจ๊ฝากเบอร์อีกรอบนึงค่ะ
อ่ามีสองเบอร์นะคะ ศูนย์แปดสอง เก้าหนึ่งเจ็ด สี่แปดเจ็ดเก้า แล้วก็
ค่ะ
ศูนย์แปดสอง สี่สี่สอง หกสี่เจ็ดสอง ค่ะ
นี่เดี๋ยวให้เจ๊ไปพักแบบต้อนรับลูกค้าก่อนเมื่อกี้ลูกค้ามาเจ๊ขอบคุณค่ะ
เก่งค่ะกินนมหน่อย
ค่ะ นี่อ่ะ ไหนไหน ไหนไหนเมมเมมเต็มเราเราถ่ายรูปคู่กันยังนี่เราถ่ายรูปคู่กันก่อนนี่นี่นี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นี่นี่นี่เราถ่ายรูปคู่กันอย่างนี้นี่ กล้องแม่ อุ้ยไม่เอาแล้วโทรศัพท์ตอนนี้นะคะ อาจารย์ได้โทรศัพท์มาเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้บอสประทานให้แล้วนะคะเอาเอาคืนมา ไม่เอาโอเคสดมากอ่ะไปไป บอสคะเดี๋ยวไอเตอร์จะขอเชิญบอสมานิดนึงบางคนบอกว่าเฮ้ย All in one ใครอ่ะเฮียบุ้งคือใครไม่เคยรู้จักเลยวันนี้เดี๋ยวไอเตอร์จะทำความพามารู้จักแล้วก็ถามว่าเฮ้ยคิดยังไงถึงมาทำหน้ายาวแล้วบอสเล่นรถเล่นรถอะไรบ้างบอสท้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บอสแนะนำตัวนิดนึง
อ๋อบุ้งบุ้ง All in one ครับบุ้ง All in one
อันนี้คือเฮียบุ้ง
ใช่ครับ
ที่หลายๆคนรู้จักเห็นแบบเฮ้ยประกาศไปเฮียบุ้ง All in one All in one ใครนี่ค่ะเจ้าของ
นั่นแหละนี่เลยนี่เลยครับตัวจริงเสียงจริง
เออคนอื่นถ้าถ้าไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องมีแบบนี้อย่างเดียว
เออ ต้องมีแบบนี้อย่างเดียวมี character ไหมบอสแบบว่าถ้าเจอหน้าบอสจะต้องแบบว่าชอบสไตล์ไหน
โอ้ยสไตล์ธรรมดาเลยอ่ะ
สาวๆบ้านบ้ามามาได้หมด
บ้านๆได้ได้หมด ได้หมด
เออ
เออ
เนี่ยน้องคนน่ารักเลยอ่ะ ถ่ายเนี่ยนะ ไม่เล่นหน้าเลย
หัวไม่ติดครับติดแต่นม
ไม่มีหัวเลยหน้าพี่ไม่สวยเอานมมาอย่างเดียวนี่
นี่อันนี้เรียกว่าได้พ่อมาเต็มเต็มไง
ได้ก็ บอสแอนถามก่อน ทำไมเออบอสเออมาเปิดเต้นรถกี่ปีแล้ว
ปีนี้ปีที่สิบสอง
ปีนี้ปีที่สิบสองคือทำมาหลายปีแล้ว
ปีที่สิบสอง ถูกใช่ใช่
แล้วก็มาเล่นรถ
ก็ด้วย ตั้งแต่เราวัยรุ่นอะนะเราเล่นหลังถนนมาไง
เท้าก่อน อ๋อคือเมื่อก่อนบอสเล่นหลังถนนมาอยู่แล้ว
ถ้าถ้ารุ่นยุค เก้าสิบ จริงๆนี่ก็จะต้องรู้จักนะสามโคกบางใหญ่โอตานิ
ใช่โอตอนนี้
ได้เป็นรุ่นนั้นเลยเขาเรียกว่ารุ่นตั้งแต่รุ่นปั๊มสาย
ค่ะ คันแรกที่เจ๊ที่บอสขับ
ปั๊มสาย
ปั๊มสายเป็นปั๊มปั๊มสายตัวไหน
อ่าเป็นเป็นสตาร์ด้า
เป็นสตาร์ด้าก่อนอ่าสตาร์ด้า
สตาร์ด้าใช่ใช่
ตอนนั้นทำเครื่องยังไงอะไรบอส
เมื่อก่อนทำที่สอง header
อ๋อสอเฮดเดอร์
สอง header
สอเฮดเดอร์นี่ก็คือพ่อพี่เบส
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
เออบางคนแบบเฮ้ยสอเฮดเดอร์ใครพ่อพี่เบสเบสเทอร์โบยำอ่า
อ่า ใช่ใช่ใช่
แล้วก็พี่เบสก็ขับรถคันนี้ด้วย
ขับรถนี้ด้วยครับครับผม
แล้วบอสทำหน้ายาวมากี่ปีทำไมถึงเลือกทำทำหน้ายาว
ทำมาสี่ปี สี่ปีเต็ม
สี่ปีเต็มที่แบบว่าหันมาเล่นรถหน้ายาว
ใช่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 
ทำไมบอสถึงเล่นรถหน้ายาวก่อนหน้านี้ก่อนที่มาเล่นหน้ายาวบอสเล่นอะไรมาก่อนที่แบบมาเล่นสนามจริง
ก่อนเล่นหน้ายาว ก่อนเล่นหน้ายาวเนี่ยคือไม่ได้ไม่ได้เล่นเลยนะ
ไม่เล่นรถเลยหยุดตั้งแต่สายโอตานิหลังถนนหลายสิบปีก่อนก็ไม่ได้เล่นอีกเลยแล้วก็หันกลับมาเล่น
หยุดมาหมดเลย ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ หันกลับมาเล่นเพราะว่า ด้วยส่วนหนึ่งคือบางทีคุยถูกคอ
อ่า
อ่ะเราก็เลย ลงทุนทำเลยอ่ะโอเค
ลงทุนทำ
เต็มที่อืม
ใจชอบอยู่แล้วอันดับแรก
ใจชอบอยู่แล้วใจชอบอยู่แล้ว
คันแรกที่ทำก็คือหน้ายาวก่อน
หน้ายาวก่อนหน้ายาวก่อน
เล่นรุ่นใหญ่เลยอะ
มีแต่คนเขาเริ่มรถบ้าน
เขาเริ่มตั้งแต่รถบ้านก่อนแล้วก็ไปสี่หก
ใช่
เออ
แล้วก็ไปเอ่อเอฟโอเอฟห้าหรืออะไรไล่ไปนี่บอลเล่นหน้ายาวเลย
<laughs> อันนี้ อันนี้จะเป็น หน้ายาว
อ่ะหน้ายาวเสร็จ
สี่หก
หน้ายาวแล้วลงมาสี่หก
สี่หกแล้วก็ไป
เล่นลงมารุ่นเล็ก
หนึ่งจุดเก้า
อ่าหนึ่งจุดเก้า
หนึ่งจุดเก้าแล้วก็มารถบ้านยางบาง
ตันหกเออคือเล่นครบวันนี้แอนเตอร์ให้มาดูหน้ายาวก่อน
ใจใจจริงนี่ถ้าถ้าไม่เจอโควิด สิบเก้า นี้ก็อาจจะมีครบทุกรุ่นนะ
มีครบทุกเรื่องได้ข่าวว่า บอสจะทำ เอฟ ห้า Pro ด้วยเหรอ
ยังยังยัง
ซื้อของมาแล้วก็มีของ
อ้าว
มีของไงมีของ
มีของ เอางี้ ของมีแต่ว่ายังไม่มีตัวรถขายก่อนไหมบอส
ใช่ ใช่ช่วงนี้รอให้มันพ้นโควิด สิบเก้า ไปนิดนึง
อ่าคือบอสช่วงนี้เอามาดูรถคันนี้ก่อนรถคันนี้บอสทำจากใครมาคะ
ตอนนี้ทำจากช่างโก้
ช่างโก้สายสาม
ช่างโก้สายสามใช่
อันนี้มาช่างโก้สายสามเลย body
body ทำที่นาเล่นาเล่
นาเล่เป็นคนสร้าง body ให้
ใช่เป็นคนทำ body ให้ใหม่หมดเลย
พอสร้างมา body บอสเป็นไงบ้างต้องแก้อะไรตรงไหนไหม
ไม่ต้องแก้เลยครับก็ลงลงพื้นเลย
ตรงเลย
ลงพื้นได้เลย
ครั้งแรกมาลงพื้นเลยของนาเล่
ใช่ใช่
อ่า
ถูกต้อง
นาเล่มอเจริญบางคนแบบเฮ้ยใครไปเลยค่ะถ้าอยากจะทำแบบว่า
อ่าครับ
เขาเรียกว่าโครง
ราคากันเองด้วย
อ่า
ราคากันเอง ราคากันเอง
ราคาง่ายๆคุยกันง่ายๆโครงนาเล่ละ
ใช่
อ่าเครื่องก็เป็นช่างโก้
ช่างโก้
สายไฟได้ข่าวมาเพิ่งไปเปลี่ยนสายไฟมาใหม่เป็นของ
<laughs> กายสายไฟซิ่ง
กายสายไฟซิ่ง
อันนี้ก็จะเป็น signature มหาชัยเราก็จะอุดหนุนน้องๆกัน
คือเอาง่ายๆบอสเลือกคนที่แบบว่าอยู่ละแวกใกล้เคียง่ใกล้ๆกันเพราะว่านาเล่มอเจริญก็อยู่ใกล้ๆกัน
ใช ใช่ใช่ใช่ ครับ
ไม่ได้อยู่ไกลก็อยู่บ้านแพ้วยังไม่ได้ออกนอกพื้นที่นะคะตอนนี้
เอาเอาเอาแบบดูแลกันทั่วถึงดูแลกันทั่วถึง
เออ ช่างโก้ก็ไม่ได้ไกลช่างโก้อยู่สายสาม
ใช่
ก็ไม่ได้ไกลจาก
ไม่ไกลจากตรงนี้เลย
ไม่ได้ไกลจากตรงนี้เลย
นิดเดียว
อยู่กันใกล้ๆอ่าแล้วก็
อ่าอ่า
ตัวเครื่อง
ตัว
เทอร์โบอันนี้บอสเป็นเทอร์โบใหม่ปะ
อันนี้จะเป็น Precision ลูกเก่า ลูกเดียวที่มีอยู่ในรถตอนนี้
อ๋อเป็นลูกเก่า อ๋อแล้วลูกเดียวที่มีอยู่ในรถ
ใช่ นอกนั้นจะไม่มีเหลือแล้ว
คือสร้างใหม่หมดเลย
แม้แต่ปั๊มคลัตช์ก็ไม่เหลือนะ <laughs> อันนี้คือเหลืออยู่ลูกเดียวที่อยู่ในรถ
ที่อยู่ในรถคันเดิม
ที่อยู่ในรถที่อยู่ในรถ
โครงใหม่
โครงใหม่ครับโครงใหม่
สติกเกอร์โครงทุกอย่างใหม่หมดเลย
สติกเกอร์ใหม่ ใช่ใช่ใช่มาดู
มีอย่างเดียวคนขับก็เป็นพี่เบสขับ
คนขับก็ใหม่
อ่ะอันนี้เช็คกล่อง
อ่า จริงๆจะจะให้ให้ให้พี่จอยขี่แต่พอดีช่วงนี้พี่จอยติดภารกิจ
อ่าพี่จอย
การเมืองการเมือง
หาเสียงหาเสียง
อ่าหา
อ่าการเมือง
หาเสียง
เสียงอ่าก็เลย
การเมือง
เป็นพี่เบส
อ่าแล้วก็เลยจัดให้เบสเลย ประจำการแทน
แล้ว คืออันนี้พี่เบสประจำแต่พี่เบสขับหลายคันมากเลยนะ
คืออันนี้เขาจะไปประจำการคันนี้เลย
อ๋อประจำการคันนี้เลย
คันนี้เลย ก็คือไม่ไม่ไม่เปลี่ยนละ ไม่เปลี่ยนละ
ขอดูข้างในได้ไหมอันแบบว่าข้างในมันมันมันไอ้นี่มากเลยอะ
เยอะมากเลยฮะ
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวมากว่าบ้านคะอย่างนี้คือลมเนี่ย ไม่มีสิทธิ์ที่จะตีหน้าเลยเพราะว่าส่วนใหญ่บางคนขับหน้ายาวแล้วบอกว่าเฮ้ยลมตีหน้าทำไง
ไม่มีครับไม่มีครับ
แล้วแบบจะฟังเสียงอะไรรู้เรื่องหรอคันนี้ไม่นะ
เสร็จแล้วจ้ะ
แล้วก็ไม่เหมือนคนอื่นด้วยอ่ะมาแล้ววันนี้เราได้มีเราได้พิธีกรเพิ่ม
present present
พิธีกรคู่สวัสดีค่ะอาจารย์หยอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์คะแนะนำหน่อยนิดนึงบอสอยู่ตรงกลางเลย
อะไรเอ่ยถามถึงไหนแล้วเนี่ย
ไม่ถามถึงรถคันนี้ถามถึง
หน้ายาวหน้ายาว
อ๋อ
หน้ายาวเฉยๆตอนนี้แอนถามถึง
เปล่าเมื่อกี้
นี่ ช่วงนี้ที่มันไม่เหมือนใครใช่ไหมบอส
ก็อย่างเงี้ยเราได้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 ตัวขี่ได้ตัวขี่มาก็คือเบสโทโบยำ
เป็นพี่เบส อ่ะ
ทีเนี้ยเบสโทโบยำก็จะมาบอกรายละเอียดหมดเลยว่าเฮ้ยพี่มันต้องตรงนี้นะ มันต้องแบบนี้นะ มันต้องอย่างนี้นะ
อ่าแกอืมค่ะ
คือก็มาเป็นตรงนี้เลย
คือง่ายๆพี่เบสบอกรายละเอียดได้
ใช่
ที่ที่ที่แรกของบอสมีตรงนี้ปะ
มีครับแต่ว่า
แต่สั้น
แต่มันจะสั้นสั้นลงไปสั้น
อ่า สั้นอันนี้ก็จะสูงขึ้นมานิดนึงคือลมจะไม่ตกหน้า
ใช่เพื่อ ใช่ไม่ตกหน้า
อ๋อ นี่ถ้าถ้าเป็นอาจารย์หยองเนี่ยเปิดหมดเลยนะ
ฮะ
เปิดหมดเลย
ใช่เหรอ
คือแบบกระพือเลยอ่ะเออเอาให้กระพือเลยถ้าเป็นอาจารย์อ่ะเออ แล้วก็อยากอยากอยากสัมภาษณ์แบบพี่เบสมากเลยแบบว่าเวลาขับแล้วรู้สึกยังไงมันขับยากไหมถ้าขับรุ่นเล็กแล้วก็มาขับรุ่นนี้มันยากหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อ่า
เออ
โอ้ทำไมข้างในมันร้อนจังวะ
เมื่อกี้อันเมื่อกี้มีใครทายถูกบ้างป่ะ
ไทยอะไร
แอนบอกว่าให้ทายเวลาคันนี้อาจารย์ดูหน่อย
เวลาเหรอ
อ่า
ยังเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาถึง All in one แล้ว
อืม
ใครทายถูกเดี๋ยวจัดโปรโมชั่นไปเลยเออถ้าใครทายถูกนะคุณมาถอยรถที่นี่นะคุณเอาไปเลย
ใช่ อืม
อุ้ยหมื่นหกไอ้พันหก
อืม
พันหกบอกหมื่นหก
เอาอะไรไปเลย
ส่วนลดสิคะ
อ๋อ
จากส่วนลดไปเลยหนึ่งหมื่นบาทนะไม่บอส
เฮ้ยนี่นี่เฮ้ย
เออ
แอนคุยเฮ้ย
แต่คุณมาซื้อรถคันไหนก็ได้
ขออยู่ตรงนี้ได้ไหม
ทำไมอ่ะ
มันมีแอร์ไง
อุ้ยแอร์เย็น
ร้อนชิบเป๋ง โคตรร้อนเลย
อุ้ยอาจารย์
ก็ได้อยู่ มึงจะมาเซ็ตกูยิ่งร้อนอยู่ ร้อนมาจากข้างนอกนู่นแล้วมึงก็ดูดิโอ้โหเครื่องสำอางเป็นไง
เอื้อด้วย
โคตรเท่ไปเลย
ไม่รักอาจารย์รักใคร
อืม
เออนี่เขาพูดถึงตัวรถก่อน
เปล่าเมื่อกี้ อาจารย์เพิ่งมาเพราะว่าลูกค้ามารับรถ
อ่าเมื่อกี้เขามาซื้อรถไปแล้วใช่ไหม
พอดีลูกค้ามารับรถเดี๋ยวเมื่อกี้สนใจเบนซ์อีกคันนึงก็
จะขายเบนซ์ด้วย
ขายขายหมดอ่ะ
นี่นี่คุณ บอสครับบอสเชิญตรงกลางเลยค่ะ
จ้ะ
B B B M B M ก็ขายเบนซ์ก็ขายขายเมื่อกี้
ขายหมดครับตอนนี้
อืม
นี่ถ้าพูดถึงเครื่องเนี่ยอาจารย์ตอบเครื่องแทนช่างโก้ได้ไหม
ขายหมด
ได้
เครื่องเนี่ยเป็นเครื่องบล็อกอะไร
เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ ซิ่งทั้งตัว
มื
นี่ไงทำอย่างกับกูทำแต่กูตอบได้อ่ะ
อ่
อ่า
ข้อข้อใช้ข้ออะไรบอกได้ไหม
า
ข้อเป็นข้อ เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ ซิ่งครับ แล้วก็
สามพันหนึ่งสามพันสองสามพันสามสามพันสี่
สามพันสองจุด
สามพันสองจุดไม่บอกให้ไปหาเอา
ไม่บอก อ่า
เอาไปหาเอา
อ่า
สามพันสองจุดหนึ่งเปล่า
เออประมาณนั้น
สามพันสองจุดสองอาจารย์
เออประมาณนั้นแหละ
ไม่บอกอ่ะอ่ะ
ไม่บอกเดาเอาเองส่วนก้านก็เป็นก้านตัวโปร
ใช้เป็นการตัวโปรบีมโปร
โปรจากอ่าจาก จาก เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ ไงตัว
อ่า
อ๋อ
โปร
เดี๋ยวก่อนต้องบอกต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะ
ตัวโปรการโปร ค่ะ
ตั้งแต่คันนี้ประกอบเสร็จมาวิ่งวิ่งมาทั้งหมดเนี่ยแปดรัน
แปดลัน
แปดรันไม่เคยรื้อเครื่องแม้แต่ครั้งเดียว
ไม่เคยรื้อเครื่องเลย
ไม่เคยรื้อเครื่อง
คือเอาง่ายๆตั้งแต่บอสประกอบเครื่องตัวนี้มายังไม่ได้เปลี่ยนยังไม่ได้รื้อเครื่องยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
ก็วิ่งทรงนี้เนี่ยนะ
ใช่
วิ่งตรงนี้วิ่งตรงนี้
ที่ไปวิ่งเจ็ด
ใช่
จุดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดบอกแล้วให้ทายถ้าคุณทายถูกแอนเตอร์ลดให้คุณหนึ่งหมื่นบาท
อ่า
อืม
<laughs>
โคตรโคตรโคตรพละการมากบอสแอนบอกแล้วว่าถ้าใคร
มีแต่ส่วนลดมีแต่ส่วนลด
ใครใครทายถูกนะมาซื้อรถที่นี่ลดไปเลยหนึ่งหมื่นบาท
ใช่ ใช่
ถ้าคุณทายถูกคุณทายมาเลย แล้วเดี๋ยวแอนติ๊กไว้ให้ถ้าแอนไปกดหัวใจใคร คุณมาเลยคุณมีสิทธิ์
แล้วไปตอบกลับเลย เออ
ใช่
คุณมีสิทธิ์ตรงง่ายๆให้ ให้สิทธิ์ปีหนึ่งเลยไหมบอส
อ่าอ่าใช่
แล้วก็คุณจะมาซื้อเมื่อไหร่ก็ได้หนึ่ง
หนึ่งปี
หนึ่งปีหนึ่งปีครับ
ปี ให้สิทธิ์คุณหนึ่งปี
ปี
อ่ะขอย้ำคำถามอีกที
ขอย้ำคำถามว่ารถหน้ายาวคันนี้วิ่งล่าสุดแบบถนนลื่นๆเลย
ที่สุราษฎร์ป่ะ
แท็กลื่นๆที่สุราษฎร์
อ่า
เจ็ดเท่าไหร่
เออ
เออกดแบบไม่เต็มด้วย
อันนี้สำหรับอันนี้สำหรับคนต้องติดตามจริงนะเว้ยถึงจะรู้นะเว้ย
ใช่ใช่ถ้าคนที่ต้องติดตาม
ถ้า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 เพื่อนๆทางบ้านไม่ได้ติดตามนะ
ไม่รู้หรอก
ว่าตอนนี้นะชิบหายเลยไปเอาโทรศัพท์เมียในเปิดดูอย่างเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหาคลิปนี้อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอ่า
เท่าไหร่วะ เท่าไหร่วะเจ็ดเท่าไหร่เออต้องติดตาม
มีส่วนลดหนึ่งหมื่นแล้วมีส่วนลดหนึ่งหมื่นเลยทันทีปีหนึ่งปีหนึ่งกำหนดปีหนึ่ง
ใช่ เอาง่ายๆถ้าคุณตอบถูกห้าคนแอนก็ให้ห้าคน
อ่า
อ่า
เออห้าคนคือเอาง่ายๆถ้าคุณห้าคนให้เวลาปีหนึ่งคุณจะมาถอยรถรุ่นไหนก็ได้
ใช่ ใช่
ลดหนึ่งหมื่นบาทใช่ไหมบอส
ถูกต้อง
ใช่ครับ
โหบอส
ประมาณนั้น
บอสโคตรใจเลยอ่ะ
เข้าใจไหม
ไม่ไม่ได้ขอโปรเลยนะ
มันต้อง
อืม
แจกโปรหน้าร้าน
ขอจัดให้
อืม
ถ้าใครอยากซื้อรถมาหาเตอร์ก็ได้
อืม
หรือมาหาจันหยองก็ได้
ใช่
เอออยากให้แนะนำคันไหนก็บอกได้
อ่า ใช่
บอกได้หมดล่ะ
อยากอยากให้ไป test คันไหน
ก็เดี๋ยว
คือคือขอแค่อยากได้รถมาที่เราเนี่ย เดี๋ยวเราจัดการให้ทุกอย่าง
อืม บอสถ้าสมมุติว่าหนูโดนใจแบบรถแบบกระบะเดิมๆแต่เฮ้ยทรงมันสวยมากเลยแต่ว่าอยากได้เครื่องซิ่งอ่ะ
ได้จัดได้ครับเรามีครบหมดเลย
มีเรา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 มีครบหมด
มีครบให้หมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับทำให้หมด
ใช่
รับทำให้หมด
แล้วถ้าแบบว่าเอ้ยไอ้คันที่หนูได้แล้วล้อมันไม่โดนหนูอยากเปลี่ยนล้ออ่ะ
เปลี่ยนได้เลย
มี
เปลี่ยนให้เลย
เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเลย
เลือกลายได้ด้วย
เลือกลายเลยครับเลือกลาย
ใช่
เลือกลายใหม่ได้เลย
มีคำถามที่แบบ
มีเพื่อนๆตอบมา เจ็ดจุดหก เจ็ดจุดเจ็ด เจ็ดจุดห้า อยากได้ไก่ครับ
อยากได้ไก่
อ่ะ
เฮ้ย
อยากได้ไก่
เอาไก่เลยเหรอ
ใจเย็นนะครับเดี๋ยวซุ้มจะเสร็จแล้วอ่า
เออ
อ่า
โชคสมานฟาร์มโคตรเท่ โคตรเท่สักครู่สักครู่สักครู่นะครับ
มีคำถาม
ไปเอาเลยเหรออะไรคือไปเอาเลย
บูทเท่าไหร่นะครับคันนี้บูทเท่าไหร่บอส
คันนี้ถ้าตีเป็นบูธเหรอถามบอสไม่ทำถามถามกู
เดี๋ยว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 อาจารย์อาจารย์บูทเท่าไหร่บอส
อะ
อาจารย์ครับผมเท่าไหร่ครับ
ให้บอสตอบ
บูธคันนี้ใช้อยู่ร้อยนิดนิด
อาจารย์ให้บูทเท่าไหร่คะ ร้อยนิดนิดบูทอะนะ
สองลูกลูกหนึ่งก็ตีเป็นอนุกรม
อ่ะตัวนี้
ลูกแรกก็เป็นอ่ามันลูกนี้เป็นลมสูบลมใช่ไหมพอปั่นเข้าปุ๊บก็ถ้าแบ่งกันแล้วสองลูกใช้ไทอัมเป็นตัวคุมเกตคุมก็
ลูกนี้เท่าไหร่ ค่ะ อ่ะรวมกัน นี่
จะอยู่ราวๆประมาณสัก หก หกสิบห้าสิบลูกหนึ่งห้าสิบอีกลูกหนึ่งหกสิบตีเฉลี่ยนะ
ตีเฉลี่ยห้าสิบหกสิบร้อยยี่ประมาณ
อ่าร้อยร้อยมันมันร้อยอัพอ่าประมาณ
ร้อยยี่สิบป่ะ
ร้อยสิบร้อยยี่สิบ
อ่ะร้อยสิบร้อยยี่สิบประมาณนี้
ไม่เกินนี้ประมาณนี้นะฮะ
ขอขอดูหน่อยดิโหอาจารย์ไม่โชว์เลยอ่ะเราไม่โชว์ของเราเลยอ่ะ
ก็จะดูเหรอ แล้วใครห่อไว้วะเนี่ย
ไม่ใช่นี่ไงดูข้างนอกเลยดิเออ
ก็ให้ดูก็ให้ดูก็ให้ดูเทอร์โบมันก็จะมีอยู่สองลูกเป็นแบบอนุกรมอ่ะถอดให้ดูก็ได้อ่ะ
จับแต่ไฟเปิดมา
ขนาดนี้แล้วนะ
มาขนาดนี้ละเออ
เออ
ทำไมอาจารย์ทำอย่างนี้อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วมึงคุมด้วยแอนเดี๋ยวกูเอาออกก่อนนี่
เอารู้แบบอะไรก็แชร์แอนเตอร์ด้วย
อืม
ใครทายถูกทายถูกห้าคนก็ให้ห้าคนทายถูกสิบคนบอสจะให้สิบคนใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ให้โปรทั้งปี
อืม
ให้โปรทั้งปีทั้งปี
ทั้งปีปีนี้ให้ทั้งปีเลย
ภายในปีนี้ให้
มา
ภายในปีนี้
หมดเลยอ่ะเชิญตั้มขายดู
วันนี้อยากไม่ได้เพื่อนพี่น้องอยากได้ก็มาซื้อที่นี่มาเอาโปรไปเอออันนี้คือเทอร์โบ
อ่ะฮะ นี่ เทอร์โบนอกเทอร์โบนอก
อันนี้คือเทอร์โบอาจารย์อธิบายเทอร์โบลูกนี้
ลูกนี้ก็จะเป็นลูกลูกแรกที่เป็นสูตรเอ่อดูดลมเข้าไป
ลูกแรก อ่ะ
พอดูดป๊าดผ่านหอย
ปัด ผ่านหอยเนี่ยผ่านหอย
อ๋อไม่ใช่นะ ผ่านหอยนี้หอยใหญ่
อ่ะผ่านหอยหอยเสร็จ
อ่าผ่านมาปุ๊บก็จะมาลูกที่สอง
ค่ะ เอาลูกที่สองตัวนี้
ลูกที่สองก็จะดูดจากลูกนี้อีกทีหนึ่ง
อ่ะ
ผ่านหอย
ผ่านหอยตัวนี้
ขึ้นมาอ่าผ่านหอยนะแล้วก็จะมา
เนี่ยเออ เออ มันใกล้มากที่ละหอยอ่ะ
เอาเหรอ แล้วก็เสร็จปุ๊บก็จะมาเข้าอินเตอร์น้ำ
อ่ะ ไอตัวน้ำอันนี้
เพื่อระบายความร้อนของ
ระบายความร้อน
อ่าของของของอากาศ
ของอากาศแน่
ก่อนที่จะ
ทำไมอ่ะ ค้างเหรอ
อะไรวะ ก่อนที่จะเข้าไปในห้องเผาไหม้พูดได้ยังเนี่ย
ยังดิบอส เนี่ย มีอยู่สองคำบอสกับอาจารย์
อืม
อาจารย์ถาม จะพูดได้ยังเนี่ยยังค่ะบอส
อืม
อาจารย์บอสถามยังค่ะอาจารย์
เอายังพร้อมยัง มันสับสนไงมันสับ